อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมมา เอฟ ซี มาชมอ่าทุเรียนสวนอ่าที่เอ่อคลองสตอบ้างนะฮะอันนี้ฮะก็เป็นทุเรียนสาวสี่ปีนะฮะ ก็อันนี้ได้โฉบสารมาตั้งแต่กันยานี่ฮะก็ได้สูตรของกลุ่มของอาจารย์นุนี่ฮะก็ได้ได้ได้ อ่าสวนเนี่ยฮะนี่แนวทางที่อาจารย์นุเขาแนะนำนี่ฮะแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะทุเรียนสาวนี่ฮะ เริ่มออกประมาณนี้แล้ว ตอนนี้ก็จะเริ่มให้น้องเขาส่งน้ำแล้วนี่ฮะให้น้องเขาส่งน้ำแล้วนี่ครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ ทำได้นะฮะนี่ฮะเป็นทุเรียนสาวสี่ปี ต้นไม่ได้ใหญ่นะ ต้นไม่ได้ใหญ่ ดอกก็ออกอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าต้นใหญ่ ด้านบนของสวนนี้ฮะ ก็จะออกเยอะอยู่ อันนี้จะทำทุเรียนสลับลำไยเห็นไหม ทุเรียนสลับลำไยลำไยเขาก็เป็น เท่าโตฝ่าหัวไม่ขีดแล้วนี่ฮะอ่า เนี่ยทุเรียนก็เริ่มออกหลายต้นแล้วเริ่มออกดอกหลายต้นแล้วนะฮะสี่ปี นี่ ทุเรียนสี่ปีของเขา นี่ฮะก็มันก็มีฟอร์มตาออกมาเยอะนะ บางต้นอาจจะน้อยหน่อย แต่บางต้นอาจจะเยอะนี่ฮะ เนี่ยก็ออกอยู่ แต่ว่าจะไว้ไม่ได้เยอะอยู่แล้วเพราะต้นมันเล็ก เราก็อาจจะสอนไว้นะส่วนนี้ก็อาจจะสอนสอนไว้อยู่ เนี่ยแต่ในอย่างที่ว่าเขาทำ พร้อมลำไย ทำทุเรียนพร้อมลำไยลำไยเขาก็จะได้ผลผลิตไปด้วย ทุเรียนเขาก็ได้แต่ลำไยเขาได้มาสองปีแล้วนี่ อ่า อันนี้ก็เป็นแนวทางของ ส่วนนี้ที่เขาทำนี่ครับ เนี่ย
ก็ได้ใบ เกือบสามใบมั้งของผม
กี่ใบอะชุดนี้ที่ทำสามอะ
เกือบสามอ่ะ
เกือบเกือบสามใช่ไหม
น่าจะสามอ่ะ
อ๋อน่าจะสามเหมือนกันใช่ไหม
เพราะ นับไปนับมาจะเป็นสามหรือไม่รู้
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราเราส่งปุ๊บมันก็จะออกมาได้ชัดกว่านี้ขึ้นเนี่ยมันเริ่มนั่นแล้วแต่มันไม่ชัดเท่าไหร่บางต้น
เพราะว่า นี่แต่งน้อยไปด้วย
อืม
ใบลกจ้ะ
อืม
อืม
แต่อากาศมันแห้งเร็วไงทีนี้
แต่ว่าพอมันแห้งแห้ง
ใช่มันแห้งแห้งเลย ร้อนด้วย เนี่ย นี่ก็แต่งคอยแล้ว มันก็มีฟอร์มตาอยู่แต่ว่าอาจจะ บางต้นเนี่ยอาจจะออกดี เนี่ยแต่ว่าแนะนำให้น้องส่งน้ำนะฮะ เพราะมันจะได้ออกพรวดขึ้นไปเลยอันไหนมันพร้อมก็ออกมาเลย โดยรวมก็หลายต้นนะที่ออก โดยรวมก็หลายต้นที่ออกชัดแล้ว แต่หลายต้นก็ยังแบบ เอ่อปิมปิมอยู่บ้างนะยัง อย่างนี้ฮะอย่างนี้ยังอยู่แต่ดูต้นนี้ต้นนี้ก็ออกชัดแล้ว เนี่ยดูว่าต้นแค่นี้ไง ต้นเล็กนิดเดียว <laughs> แต่ดูออกดอกเนี่ย ต้นเท่านี้ครับต้นเท่านี้แต่ดูออก <laughs> เนี่ยต้นนี้ออกเยอะอยู่ ออกแบบโอ้โห นี่ฮะออกแบบเต็มเต็มต้นเลยตอนนี้ฮะ ออกออกแล้วออกลูกติดดินนะฮะตัวนี้อ่า อันนี้ก็เป็นทุเรียนสาว สี่ปีนะ นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์นุเลยก็ว่าได้ก็ติดต่ออาจารย์นุตลอดเหมือนกันฮะ อยู่ทางตราด นี่ฮะ ก็ แต่ว่าแนวทางของเขาก็ถือว่าใช้ได้ฮะ อาจารย์นุเขาจะมีเพจทำสวนสู่ความสำเร็จเนาะ ถ้า เอฟ ซี ติดตามก็ลองเข้าไปดูในเพจของ ทำสวนสู่ความสำเร็จนะฮะ เขาก็จะมีข้อมูลมาตั้งแต่เบื้องต้นถ้าใครตามเขาในกลุ่มเขาก็จะมี ลูกศิษย์ที่ทำออกมาแล้วก็ ประสบความสำเร็จหลายเจ้านี่ฮะ แต่ต้นใหญ่ต้นใหญ่นู้นออกเยอะนะต้นใหญ่ด้านบน อ่าที่ผมอันนี้ผมยังไม่ได้ทำคลิป มาเลยมาด้านล่างก่อนด้านบนนั้นจะออกเยอะออกเยอะแล้วเราก็ ยาวกว่านี้แล้ว ยาวกว่าด้านล่าง ด้านล่างก็จะมีฟอร์มตาแล้วก็มีออกมา บ้าง แต่เขาดีอย่างที่ว่าทำ ทุเรียนพร้อมลำไย <laughs> ลำไยก็โตแล้ว แต่ต้นประมาณนี้เราก็ไว้อยู่ประมาณ เจ็ดแปดลูกสิบลูก มันก็ไม่ได้ไว้ได้เยอะเท่าไหร่นะ ถึงออกเยอะเราก็ต้องตีออกอยู่แล้วเราไว้แค่โคนๆกิ่งเนี่ยอย่างเงี้ยจริงมันออกพอต้นแล้วฮะแค่นี้ฮะ เพราะต้นแค่นี้ก็ไว้ เยอะมากต้นมันจะโทรมแต่ไว้น้อยมากมันก็จะเป็น อ่าตะเข้เปลือกมันหนาประมาณนั้นเพราะว่าอาหารน่ะ เราเอาไว้น้อยเนี่ยอาหารมันจะดีมันจะไปเลี้ยง น้อยลูกทำให้ลูกใหญ่และเปลือกหนาแต่ถ้าเราไว้พอต้นอย่างนี้ ถ้าต้นอย่างนี้สิบลูกก็จะพอต้นแล้ว เราจะทำให้แบบเอ่อลูกเปลือกถึงปีแรกเนี่ยเปลือกก็จะไม่หนามากแต่ถ้าเราไว้น้อยปีแรกปุ๊บเนี่ย เปลือกหนาทันที เพราะบางครั้งเรากลัวต้นจะโทรมแต่เราก็ต้องเดิน อาหารทางดินด้วยนะเนี่ยต้องเดินอาหารทางดิน ด้วยเพื่อที่จะ ให้ต้นเขาไม่โทรมเนี่ย อ่า อ่ะเดี๋ยวผมไป พาไปดู กลับไปดูต้นใหญ่อีกรอบหนึ่งอ่ะที่เดินดูไม่ได้ทำคลิป นี่มาพี่น้องชวนมาดูด้านล่าง เขาก็ออกแล้วประมาณนี้ อ่าสี่ปีนะเรียนสี่ปีต้นเล็กแค่นี้ ก็ออกให้เห็นนะฮะ อ่าจะได้เป็นกำลังใจให้ทาง เอฟ ซี บางทีต้นเล็กๆก็ บางคนก็ถามว่าเอ้ยเมื่อไรจะออก โอ้นี่เยอะมาก โอ้แล้วดูข้างล่างนู่นเป็นพวงอีกดูว่าเยอะมากเลยนี่ฮะสี่ปีนะ แค่นี้ก็สิบลูกได้ไหมเฮ้ย มากไปเปล่า สิบลูกได้นะ
พอได้
เออสิบลูกทำไมเปลือกหนาทำไมน้อยเปลือกหนาอีกเรามาดูต้นนี้โอ้โห ยาวเป้ยเลยนะดูว่า โอ้ออกก่อนเขาด้วยเนี่ยดูโอ้โห เพียบเลยดูเนี่ย นี่ ต้นนิดเดียวเห็นไหมฮะออกแล้วสี่ปีนี่ฮะ แต่ว่าโฉบสารเดี๋ยวเราโฉบสารแต่ว่าโฉบไม่ไม่ได้มากนะแต่ดู ไม่ได้ยืดจิ๊บเลยนะฮะมันยาวของมันเองนี่ฮะยาวเหมือนดอกธรรมชาติเลยธรรมดาทุเรียนโฉบสารมากเนี่ยมันจะสั้น นะถ้าถ้าเรารู้ว่าขั้วมันจะสั้นนี่ฮะ จะดูดูส่วนนี้เนี่ยเราดูต้นต้นแค่นี้นะฮะ ก็มันเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ได้นะที่เพิ่งปลูก จะได้เห็นว่าเอ้ยต้นแค่นี้เขาก็มีลูกได้ใบก็ มีหลุดร่วงบ้างอะไรบ้างเห็นไหมก็เดินใบอ่อนอยู่เหมือนกันเดินใบอ่อนเดินดอกเนี่ย มันก็เดินพร้อมกันนะก็เป็นไปได้ แต่ในบางปีฮะมันก็จะได้บางปีก็ มันแล้วแต่ อากาศไม่เหมือนกันในแต่ละปี อ่ะประมาณนี้ครับก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสวนนะฮะสวนนี้เดี๋ยวผมจะ อ่าได้ได้เข้ามาช่วยเขาดูแลด้านล่างอีก อ่ะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ